พบกับข่าวสั้นทันเหตุการณ์กับ 72 นิวประจำวันที่ 19 สิงหาคมครับ ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ให้ทุกหน่วยจัดกิจกรรมเดินทางไกลประจำเดือน โดยผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นจะต้องร่วมกิจกรรมกับกำลังพล โดยพันเอกชนินทร์ สิงหนาทนิติรักษ์ ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ได้นำกำลังพล นายทหาร นายสิบ และทหารกองประจำการของกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 และหน่วยขึ้นตรง จัดการฝึกเดินทางไกลประกอบเครื่องสนามและอาวุธประจำกาย โดยใช้เส้นทางภายในหน่วย และการเดินตามภูมิประเทศ เพื่อพัฒนาทักษะกำลังพลให้มีประสิทธิภาพ เสริมสร้างความพร้อมรบ ซึ่งเป็นการฝึกความอดทนของกำลังพลเป็นบุคคล และการฝึกควบคุมบังคับบัญชา การติดต่อ การนำหน่วยและการทดสอบอาวุธยุทโธปกรณ์ เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาสามารถประเมินค่าขีดความสามารถของกำลังพลภายในหน่วย อีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งร่างกาย จิตใจ ให้มีความพร้อมในการเป็นทหารอาชีพครับ